สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนวิธีการเพาะพันธุ์พืชแบบควบแน่นนะคะ ง่ายๆนะคะ สไตล์ทำอยู่ที่บ้านนะคะทำเองได้นะคะ ทุกคนก็ทำได้นะคะมาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมี1แก้วน้ำพลาสติก หรือว่าขวดน้ำพลาสติกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นขวดน้ำเอามาตัดครึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นแก้วก็คือไปล้างก่อนนะคะ ให้มันสะอาดก่อน จะได้ไม่มีเชื้อโรคเชื้อราเข้ามานะคะ1แก้วน้ำ2ดินนะคะ ดินเป็นดิน ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ดินที่มันมีแร่ธาตุหรือว่ามี อาหารธาตุอาหารแล้วนะคะ เอาดินธรรมดานี่แหละนะคะ มาเพาะ2ดิน 3พืชนะคะ พืชผักผลไม้ นะคะ เราอยากได้แบบไหนเอามาเพาะได้เลยนะคะ ของครูวันนี้คุณครูจะสอนการ เพาะแบบต้น ส้มโอนะคะเพาะพันธุ์ส้มโอนะ ต่อไป 4ถุงนะคะ ถุงเอาไว้ครอบนะคะ ถุงพลาสติก จะเป็นถุงแกงหรือว่าถุงหูหิ้วก็ได้นะคะ แต่อย่าให้มันมีรูนะคะ อย่าให้มันมีรูนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นอากาศจะเข้า ต่อไปก็คือ หนังยาง2เส้นนะคะ หนังยางทั้ง2เส้นนะ ทีนี้มาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือเอาดินใส่แก้วก่อน เอาดินใส่แก้วให้มันเต็ม แล้วก็ให้มันแน่นๆนะคะ ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆ ไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะ ยัดเข้าไป ไม่ให้ดินมีอากาศนะ พูดง่ายๆคือไม่ให้ดินมีอากาศ นะคะ ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆเลย อัดแน่นๆ พอได้ดินแล้วนะคะ แล้วก็ จะเอากรรไกรหรือว่าไม้ก็ได้นะคะ มาจิ้มลงตรงกลาง พอดินแน่นแล้วนะคะ ให้ได้3ใน4ส่วนของดินนะคะ3ใน4ส่วนจิ้มลงไปให้3ใน4ส่วนนะคะ โยกนิดหน่อย จากนั้น เอาต้นไม้ที่เราจะเอามาเพาะนะคะ ยัดใส่ ใน รูที่เราเจาะลงไปนะคะ3ใน4ส่วนก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นกดค่ะ กดดินให้มันแน่นๆนะคะ อย่าให้ต้นไม้โยกได้นะคะ ไม่งั้นรากจะไม่ติดนะคะ จะไม่เกิดราก พอแน่นแล้วนะคะ ให้นักเรียน เอาถุงพลาสติกมาครอบนะคะ ถุงพลาสติกมาครอบนะคะ ครอบแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่เสร็จนะ เอาหนังยางมาสองเส้น หนังยางมาสองเส้นเพื่อที่จะมารัดนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เอาหนังยางมาครอบเลย เราไม่ต้องไปรดมันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพืชมันจะสังเคราะห์แสงของมันเองนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนิดหน่อยนะคะ ให้มันมาอยู่ตรงล็อกนี้พอดีนะคะ ดึงขึ้นนิดหน่อยให้มันอยู่ตรงล็อกนี้พอดี อย่าให้อากาศเข้าเลยนะคะ เพราะว่าอากาศอยู่ข้างใน พืชจะสังเคราะห์แสงเองนะคะ จากนั้นเราก็เขียนวันที่ วันที่เราควบแน่นก็คือวันนี้วันที่ 1 กันยา เราก็รออีก 30 วันถึง 45 วัน เราค่อยมาเปิดดูว่ารากนะคะ มันมีรากหรือยังนะคะ เราก็เขียนวันที่ไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนทุกคนเขียนวันที่ เวลาด้วยก็ได้ แล้วก็เขียนชื่อส่งคุณครูนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปส่งคุณครูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการควบแน่นนะคะ ง่ายๆ สไตล์ทำเองนะคะ ทำที่บ้านนะคะ เรียบร้อย บ๊ายบาย